หนึ่งคนไหว้หลายคนให้ก็ได้จบไปแล้วนะครับแต่ก็ต้องบอกว่ามีผมไปอ่านเจอนะครับจากบทความนะครับจากใจของหมอฤทธิ์คนหนึ่งนะครับที่บอกได้เลยว่าตรงนี้แหละคือปัญหาจริงๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองไปดูนะครับจากใจหมอฤทธิ์หรือฤทธิ์เดอะสตาร์ฝากถึงพี่โตโน่ภาคินต่อให้ไหว้เป็นสิบรอบบริจาค หนึ่งพัน ล้านบาทหมอกับพยาบาลก็เหนื่อยอยู่ดี ยี่สิบสาม ตุลาคมหมอฤทธิ์หรือฤทธิ์เดอะสตาร์ได้โพสต์ข้อความลงใน Twitter หลังจากโตโน่ภาคินทำภารกิจว่ายข้ามแม่น้ำโขงสำเร็จและมีเงินบริจาคจำนวนมากโดยระบุว่ายินดีด้วยกับการว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขงของพี่โตโน่ภาคินในวันนี้นะครับที่ปลอดภัยและได้รับเงินบริจาคจำนวนมากอย่างแรกต้องขอขอบคุณน้ำใจและความเสียสละของพี่ที่มีต่อบุคลากรทางการแพทย์คนที่พร้อมที่จะเสียสละเพื่อคนอื่นแบบพี่ไม่ได้หาได้ง่ายๆเลยนับถือน้ำใจจริงๆในบทสัมภาษณ์หลายครั้งที่พี่พูดว่าที่พี่มาว่ายน้ำครั้งนี้เพราะหมอและพยาบาลเขาเหนื่อยกว่าเสี่ยงกว่าอยากจะขออนุญาตฝากมุมมองไว้สักนิดนะครับเผื่อพี่อาจจะลืมมุมมองเหตุพวกนี้นะครับไหนๆคนก็สนใจโครงการพี่เยอะแล้วหนึ่งต่อให้พี่ว่ายน้ำข้ามน้ำโขงเป็นสิบรอบได้เงินบริจาคมากกว่า หนึ่งพัน ล้านบาทหมอพยาบาลเขาก็เหนื่อยเท่าเดิมครับยกตัวอย่างในฝั่งของหมอนะครับระบบสุขภาพของประเทศไทยคือระบบประกันสุขภาพทั่วหน้าแปลว่าคนไทยจะเข้าจะป่วยยังไงก็ ก็มีการรักษารองรับ ซึ่งจริงๆก็ดีสำหรับคนไทยในบางมุมนะครับเช่นคนจนมีสิทธิ์เข้าถึงการรักษาแต่ข้อเสียก็คือคนไทยไม่ใส่ใจสุขภาพเกิดปัญหาเช่นติดเหล้าติดบุหรี่เกิดปัญหาสุขภาพตามมาทำให้คนต้องไปโรงพยาบาลกันเยอะซึ่งทำให้หมอต้องทำงานหนัก แต่ยังได้ค่าตอบแทนเท่าเดิม ซึ่งทุกวันนี้หมอไทยยังคงต้องทำงานเกินเวลาตามระเบียบกำหนดทำให้เกิดภาวะสมองไหลหมอหมอก็ออกนอกจากโรงพยาบาลของรัฐกันหมดหมอก็น้อยลงงานก็ยังหนักผลิตหมอเท่าไหร่ก็ไม่พอก็วนลูปอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆถึงบอกว่าเงินบริจาคเยอะ แค่ไหนก็ไม่ได้ช่วยให้หมอหายเหนื่อยครับ สอง พี่บอกว่าหมอพยาบาลเสี่ยงคำถามคือใครปล่อยให้หมอพยาบาลทำงานภายใต้ความเสี่ยงถ้ารู้ว่าเขาทำงานแบบเสี่ยงอยู่ทำไมผู้มีอำนาจโดยตรงจึงมองไม่เห็นและไม่สามารถจัดการปัญหานั้นโดยเร่งด่วนได้หรืองบประมาณไม่เพียงพอแล้วถ้างบประมาณไม่เพียงพอจริงๆทำไมไม่รายงานขึ้นไปทำไมต้องรอเงินบริจาค ส่วนตัวมองว่าการบริจาคไม่ใช่สิ่งไม่ดีนะครับแต่ที่มาหลักการจุดประสงค์ของโครงการและการนำเงินไปช่วยต้องชัดเจนรวมถึงการสนับสนุนการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุไปในตัวด้วยครับถ้าพี่สื่อสารตรงจุดนี้ได้ด้วยคิดว่าคนไม่เห็นด้วยน่าจะน้อยลงนะครับและทำให้โครงการพี่ดูมี เหตุสมเหตุมากขึ้นนะครับสมเหตุสมผลมากขึ้นก็ต้องบอกกันครับว่า เป็นมุมมองนะครับของหมอ และผมก็เห็นด้วยนะครับเห็นด้วยจริงๆเห็นด้วยจริงๆเพราะถามว่าวันนี้บอกว่าไปซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์แต่ที่โตโน่ออกมาบอกว่าเอ้ยหมอพยาบาลเหนื่อยมากฝ่าเราต้องไปแก้ที่ต้นเหตุสิครับทุกวันนี้ก็จริงๆนะครับเป็นเป็นแบบนี้จริงๆหมอพยาบาลที่ส่วนใหญ่ก็คือจะไปเปิดโรงพยาบาลเองถูกป่ะโรงพยาบาลของรัฐก็น้อยเพราะอะไรครับเพราะว่าหมอทำงานหนักเกินไปหรือเปล่าโอเวอร์โหลดเกินไปหรือเปล่า อันนี้สิ่งที่เราต้องแก้และอีกอย่างหนึ่งหมอพยาบาลเนี่ยนะครับในเมื่อเรามีสวัสดิการเราน่าจะมีเรื่องของสวัสดิการให้กับหมอพยาบาลมากกว่านี้อันนี้ผมสนับสนุนนะครับถ้าบอกว่าหมอพยาบาลเหนื่อยเราก็ต้องหนึ่งทำยังไงล่ะให้หมอพยาบาลเยอะทำยังไงล่ะให้คนอยากมาเป็นหมอพยาบาลทำยังไงล่ะให้หมอพยาบาลได้เงินคุ้มค่าเหนื่อยที่พอสมควร อันนี้ฝากเอาไว้ให้ทุกคนคิดนะครับแล้วก็ช่วยกันในเรื่องนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณหมอที่ให้ออกมาสะท้อนมุมมองแบบนี้มีอะไรคืบหน้ามีข่าวอะไรคืบหน้าจะอัปเดตให้ฟังครับ